สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง AfterTheMatch นะครับประจำวัน อาทิตย์ที่ 11 สิงหาคม 2567 นะครับวันนี้ก็จะมาพูดคุยหลังเกมนะครับผมก็เป็นอุ่นเครื่องนัดสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับเชลซีนะใน ซีซั่นใหม่นี้นะครับผมก็เปิดบ้านนับสแตมฟอร์ดบริดจ์เสมอกับอินเตอร์มิลานไป1-1นะก็ เชลซีมาได้ประตูตีเสมอช่วงท้ายเกมเลยนะครับจากเลสลี่โอโกชุกูนะครับในนาทีที่ 90 เลยนะครับก็คือ ยิงเสร็จปุ๊บเขี่ยบอลเล่นแป๊บนึงแล้วก็หมดเวลาไปเลยนะครับผมนึกว่าจะ แพ้คาบ้านไปแล้วนะครับผมแต่หลายๆฝ่ายก็ คือผมมาช้าก็อย่างที่ทราบนะครับผมก็ จะมาช้าแล้วก็ให้ไอสิ่งต่างๆที่มันดูเลวร้าย นะครับผมให้มันผ่านไปก่อนนะครับผมแล้วก็ค่อยมา ว่ากันนะครับผมสำหรับเกมนี้สิ่งที่เห็นก็ โดยรวมทั้งหมดนะครับผมเอาตั้งแต่เชลซีอุ่นเครื่องมา 5-6 เกมเนี่ย ผมว่าเกมกับเรอัลมาดริดดูที่จะแบบว่า มันจะดูดีกว่านี้ ส่วนเกมกับอินเตอร์เนี่ย เชลซีมักจะโดนลงโทษจังหวะที่แบบ ไม่ระมัดระวังตัวอย่างลูกแรกที่เสียครับ 1-0 จากมาคัสตูราม ปล่อยให้ นักเตะ ของอินเตอร์นะครับผม ยานบิสเซกอะไรเนี่ยกองหลังอ่ะ มัดผมอ่ะ ไว้ผมไอ้เนี่ยหน่อยอ่ะแบบพวกคนผิวดำมันไว้ผมอ่ะเป็น คล้ายๆแบบเส้นๆใหญ่ๆอะไรเงี้ยใช่ไหม ลากไปแบบ ลากไปเฉยๆเลยอ่ะ แล้วก็ส่งให้โจคินโคเรอามั้งแล้วก็เบิ้ลให้มากัสตูรามหลุดไป แล้วก็ยิงสวนตัวโรเบิร์ตซานเชสเข้าไปอ่ะ คือโดนลูกแบบ คือเหม่อกันไปหมดอ่ะ ไม่ระมัดระวังนะ แล้วก็ สมาธิน้อยไปหน่อยแล้วก็รายละเอียดในเกมนี่มันแบบเหมือนขาดสมาธิ เลยโดนลูกนี้ลงโทษไป แต่ สิ่งที่อินเตอร์โจมตีเชลซีได้อีกก็คือแดนกลางเมื่อ เขาแกะ press มาตรงกลางมักจะโล่งไม่รู้เป็นอะไรครับตอนเนี้ยที่ผมเห็นปัญหาเลยนะปัญหาแรกเลยที่ผมเห็นอย่างหนึ่งก็คือ กับเกมเรอัลมาดริดไม่ค่อยมีนะเกมเรอัลมาดริดคือประมาณว่าดันสูงแล้วก็ไล่ press แต่ว่า press ไม่หนักแดนหน้า press ไม่หนักแต่ว่า ยืนกันเรียงกันแบบคล้ายๆแบบพยายามจะดักล้ำหน้าแต่ว่า เรอัลมาดริดเขาจุดเด่นนะผมก็คือไอ้ลูกจ่ายบอล ทะลุลายกองหลัง แล้วให้เพื่อนร่วมทีมสอดไปรับบอลนั่นแหละจุดเด่นของมาดริดแล้วก็จุดเด่นแบบบอลลีกสเปนจะเป็นบานานั้นอ่ะ ส่วนอิตาลีเนี่ยอินเตอร์มิลานเป็นทีมที่แบบ เล่นบอลกับพื้นได้ดีนะ เล่นบอลกับพื้นโอเคเลยอ่ะแล้วก็ การจ่ายบอลอะไรต่างๆเมื่อจังหวะเขา tempo เขาเร็วขึ้นเขามักจะทำได้เร็วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วยิงประตูแล้วจบสกอร์เลย บางครั้งเขาก็ผ่อนช้าใช่ไหม tempo ช้าๆ พอเขาเข้าพื้นที่แดน3แดน4เหมือนกับว่าเขาพยายามทำเร็วคิดเร็วทำเร็ว จ่ายบอลอะไรต่างๆเห็นไหมพอจ่ายปุ๊บไขว้ให้เพื่อนเลยจ่ายปุ๊บแทงเลยอย่างเงี้ย คือเพื่อนเติม แบบจังหวะไอ้นั่นแล้วแบบเป็นรูปแบบการเล่นที่แบบหลัง3โดยที่เราเคยเห็นแบบนี้มาก่อนนะตอนที่เชลซีเล่นในยุคคอนเต้เคยเห็นลักษณะประมาณนี้ นะครับ3-5-2หรือ3-4-3แล้วแต่นะที่แล้วแต่ใครจะเรียกนะ แต่ว่าพื้นฐานก็คือหลัง3ประมาณนี้ คือเราเห็นบ่อยอยู่แล้วครับในตอนยุคคอนเต้เล่นประมาณนี้แหละเล่นไม่มากจังหวะแล้วก็จ่ายบอล ทะลุทะลวงคือระบบหลัง3เนี่ยต้องเล่นเกมเร็ว ถ้าเล่นเกมช้าเนี่ยมันทำให้แบบการขึ้นเกมรุกมันดูจะตื้อๆ แต่ถ้าระบบแบบเชลซีอ่ะ นวดได้ครับแต่ว่าคุณต้องแม่นยำนะคุณต้องเป๊ะ ดังนั้นการซ้อมแค่ เดือนเกือบเป็นเดือนนะนับเป็นเดือนแล้วกันนะเดือนเต็มๆเนี่ย ผมว่ายังไม่เท่าไหร่นะครับผมยังไม่แบบว่าเห็นรูปเห็นร่างมากนะครับผม พอจบเกมนี้ที่เชลซีเสมอไปอ่ะ ผมเลยไปไล่ดูโปรแกรม นะครับผมมองข้ามช็อตไปแล้วนะ ผมมองข้ามช็อตไปเลย นัดแรกเจอซิตี้ใช่ไหม นะครับ ดังนั้นเนี่ย เกมนั้นน่ะ ที่จะเจอกับซิตี้วันอาทิตย์หน้าเนี่ย ไว้ก่อนแล้วกันครับยังไงก็ได้ปล่อยมันไปก่อน นะครับผม สกอร์จะแย่หรือจะอะไรก็แล้วแต่ผมไม่ได้ซีเรียส แต่จบเกมนั้นปุ๊บมันจะมีบอลยุโรปเข้ามานะครับบอลยุโรปคอนเฟอเรนซ์นะ วันที่22สิงหาคม มันแทรกมาเพราะว่าเราเล่น18ไงวันที่22มันจะแทรกเข้ามา คือคุณต้องจริงจังแบบมากๆแล้วนะเกมยุโรปเกมแรกนะครับผมเราเล่นในบ้านนะ ตอนนี้คู่แข่งยังไม่รู้นะครับว่าจะเจอใครนะครับผม แล้วก็ เกมที่3นะครับเจอกับวูฟนะบุกไปเยือนนะผมโอ้ วันนี้เปิดตัวเปโดเนโต้ไปด้วยนะครับผมในสนามก็แฟนบอลปรบมือกันอย่างล้นหลามเลยนะครับผมแล้วก็ ทีนี้เนี่ยได้เจอทีมเก่าเร็วมากเลยนะในนัดที่2ของลีกเลยนะครับผมเชลซีจะบุกไปเยือนนะ แข่งวันเสาร์นะครับผม พอข้ามมาเดือนกันยา วันที่1นะครับ คือไม่แน่ใจว่าตลาดนักเตะมันปิดวันที่2หรือเปล่าผมไม่รู้นะเพราะว่าวันที่3วันที่31กับวันที่1เนี่ยวันเสาร์อาทิตย์พอดี ไม่รู้ว่าตลาดนักเตะมันจะยืดไปถึงวันที่2หรือเปล่านี่ผมไม่ทราบนะ ถ้ายังไงก็คอมเมนต์ออกมาบอกได้แล้วกันนะว่าเป็นไง พอจบเกมกับบอร์นมัธแล้วมันจะมีเวลาช่วงเบรกทีมชาติพอดี นี่แหละ ช่วงเบรกทีมชาติพอดี ตอนนี้มันคุกรุ่นอยู่แล้วครับฟอร์มไม่ค่อยดีแบบนี้เกือบแพ้คาบ้านอย่างนี้แล้วก็ ทีมยังเล่น ยังไม่สมดุลเลยแบบยังเล่นติดติดขัดขัดกันอยู่เหมือนเดิมเลยมันไม่ได้แบบว่าต่างจากเกมกับ ตอนเจอกับซิตี้เท่าไหร่เลยเงี้ยแต่เกมกับมาดริดอะโอเค คือมันดีนะดีกว่าเกมนี้ด้วยซ้ำนะเวลาการเล่นอะไรต่างๆแต่วันเนี้ย มันเหมือนกับว่าเล่นต่อหน้าแฟนบอลแล้ว นักเตะบางคนอะไรเงี้ยมันแบบประหม่าไปหน่อยอะ สมาธิอาจจะไม่ค่อยมีอะไรและอย่างโคพาเมอร์กับคูคูเรย่าคุณไม่ต้องไปหวังอะไรมากครับ ซ้อมแค่วันสองวัน นะครับผมยังรู้จักเพื่อนทีมไม่ ยังรู้จักเพื่อนร่วมทีมไม่ครบด้วยมั้ง นักเตะที่ย้ายมาใหม่อ่ะ นะผมเพิ่งเจอกัน นะผมไม่ว่าเวก้าโทซินอาราบิโอโยอะไรเงี้ยมาร์กิลอะไรเงี้ย คือคุณจะให้เล่นเข้าขากันมันก็เป็นไปไม่ได้แต่ว่า มีลูกนึงที่จ่ายให้กับเอ็นกุนคูแล้วก็เรียกฟาวได้ อันนั้นอ่ะเริ่ม sense บอลอะไรอย่างงี้วันนี้เอ็นกุนคูยังดู drop เลยอ่ะวันเนี้ย ที่ดูเกม ที่วันนี้ลงเล่นในครึ่งหลังอ่ะ เอ็นกุนคูยัง drop เลยวันเนี้ยต้องพูดตามตรงนะครับ ส่วนตัวจริงอ่ะที่ส่งกันมาเนี่ย ถ้าจะบทบาทเยอะหน่อยก็จะคงเป็นมาดูเอเก้ นะครับที่จะดูบทบาทเยอะหน่อย นะผมในการเล่นขึ้นเกมรุกส่วนเกมรับเนี่ย ไม่ต้องสงสัยครับใครเด่นที่สุดก็คือมาร์คคูคูเรย่า เด่นไม่ใช่เด่นเรื่องฟอร์มนะผมอันนี้ขอตีต่างไว้ก่อนนะคืออย่าเพิ่งเข้าใจผิดผมนะ มาร์คคูคูเรย่าที่โดดเด่นก็คือแม่งไปไฟเข้าใจปะเข้าถึงลูกถึงคนเลยนะไอช่วงประมาณท้ายๆครึ่งแรกอ่ะ มีแบบเข้าหนักหน่วงเข้าเสียบผมจำไม่ได้ว่าเสียบใครในกรอบเขตโทษอ่ะแต่มันคือถึงบอลนะแต่ว่าน่าจะเป็นมัตเตโอดาเมียนถ้าผมจำไม่ผิดนะ เสียบไปแล้วแบบโอ้โหเล่นแบบดุดันอ่ะ แต่เข้าบอลนะครับไม่ใช่แบบว่าเตะมั่วซั่วไม่งั้นก็จุดโทษอ่ะเพราะว่าอยู่ในกรอบเขตโทษแต่ เข้าบอลแบบหนักหน่วงจนดาเมียนแบบคล้ายๆแบบเฮ้ยโอ้โหแรงไว้ว่าอะไรเงี้ย นะครับผมแล้วก็ บางจังหวะก็เสียบอะไรเงี้ยแต่ว่าน่าจะเป็น จังหวะมาคัสตูรามตอนที่เขาดวลกันอ่ะ ตอนที่คูคูเรย่ากับมาคัสตูรามดวลกันอ่ะแล้ว คูคูเรย่าไปเสียบหรืออะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าคือไม่ได้เสียบเราแต่ว่าขาซ้ายมันไปโดนไง เสียบไปขาขวาเพราะว่าพุ่งเสียบไปขาซ้ายใช่ไหมขาขวามันแบบไปโดนอ่ะไปโดนขาด้านหลังของมาคัสตูรามแล้วก็ล้มลงไปเหมือนแบบ เข้าจังหวะอาจจะดูหนักไปหน่อยอะไรอย่างนี้แต่ว่าก็ไม่มีอะไรนะแต่ว่า <laughs> อย่างที่ผมบอกอ่ะคือวันเนี้ย เล่นเป็นแบบโดดเด่นอ่ะโดดเด่นด้านนี้นะโดดเด่นที่แบบโอ้โหบวกบวกเป็นบวกประมาณนี้นะครับผมบอกพี่เพิ่งมาซ้อมในขนาดนี้แล้วแบบโอ้โหเล่นอย่างนี้เลยเหรออะไรอย่างนี้นะครับผม วันเนี้ยพอครึ่งแรกดูตรงๆนะครับตามจริงเวลา invert ฝั่งไหนเนี่ยกลายเป็นว่า invert ฝั่งมาโลกุสโตเว้ย คือมาร์คคูคูเรยาจะยืนไอ้นี่เลยเว้ยมาร์คคูคูเรยารีไวโควิลแล้วก็เวสลีย์โฟฟาน่ายืนเลี้ยงกันอย่างนี้เลยครับเวลาบิวอัพอ่ะ นะครับ ก็เลยครึ่งแรกมันก็อาจจะยังทำอะไรไม่ได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยอาจจะมีลุ้นบ้างเป็นการยิงของมาร์ค คือลูกยิงน่าจะเป็นลูกยิงของมาร์คคูคูเรยาแล้วแบบมาร์คกิวพยายามเปลี่ยนทางแต่ว่า ทิศทางตามจริงอ่ะถ้ามันจะดีคือปล่อยให้ลูกบอลมันไปเลยอ่ะ แบบมาร์คกิวไม่ต้องไปยิงฉลับอะไรประมาณนี้แต่กลายว่าพอฉลับปุ๊บมันทำให้วิถีบอลมันเข้าหายานซอมเมอร์ใกล้เข้ามาอีกนิดนึงมันเลยยานซอมเมอร์ปัดได้พอดีอะไรประมาณนี้นะครับผมนะก็ตามนั้นนะครับ ก็ครึ่งแรกไม่มีอะไรแล้วก็เชลซีโดนนำไปก่อนนะจากจังหวะอย่างที่บอกครับก็คือไอ้ยานเบสเซกไอ้เบอร์31อ่ะลากขึ้นมาคนเดียวแล้วก็ส่งให้โจควินโกเรอา นะครับผมแล้วก็ให้มาคัสตูรามยิงเข้าไป นะครับผมยิงเสียบเสาไกลเข้าไปเลยนะยิงด้วยซ้ายนะครับ นำ 1-0 ครึ่งหลังเปลี่ยนลงมาเนี่ยตอนแรกเชลซีดูเหมือนจะดีเลยนะเพราะว่าครึ่งหลังเนี่ยเอา โคพาลเมอร์ลงมา แทนมาดูเอเก้นะครับ ดูสบรีฮอลออกแล้วก็ไอ้คูคูลงมาแทนไกเซโดลงมาแทนลาเวียแล้วก็เวก้านะครับผมวันนี้ passion เต็มเลยนะวันนี้จัดหนักจัดเต็มจริงๆสำหรับ passion เขานะ แต่ว่ามันก็มีบางลูกแหละที่เขาอาจจะเล่นละเอียดเกินไปหน่อยแบบเล่นระมัดระวังเกินไปหน่อยคือไม่ค่อยส่งบอลครึ่งหน้าอะไรแบบนี้ครับแต่ว่าไอ้ลูกจังหวะสกัดนี่ฮือแบบ passion เลย นะครับผมนะ คือเวก้าลงมาแทนมาร์คคูคูเรยานะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยแจ็คสันก็ลงมาแทนมาร์คกิล นะครับโทซินลงมาแทนรีวายโควิล บาเดชิลแทนโฟฟาน่าคือกองหลัง2คนนี้ลงมานาที69พร้อมกันเลยนะ แล้วก็สเตอร์ลิงแทนมูดิกนะครับผมลงมาก็หวือหวาเลยนะสำหรับราฮิมสเตอร์ลิงในการดวลนะครับผม คือมูดิกมีจังหวะที่แบบจ่ายให้เพื่อนแหละ จ่ายให้รีวายโควิลยิงแล้วติดเซฟ นะครับผมจังหวะแค่นั้นแหละนะครับผมส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้เยอะบอลอะไรนะครับสำหรับมูดิกนะ แต่พอราฮิมสเตอร์ลิงมามันแบบดูจี๊ดจ๊าดนะครับผมดวลกับดันเซลดูฟี่ แล้วก็ พระเอกของเกมนะที่ช่วยชีวิตไม่ให้เชลซีแพ้คาบ้านก็คือเลสลี่โอโกชุกูนะครับลงมาแทนมาโลกุสโต นะครับผมคือ เด็กคนนี้มันยิงกี่เกมแล้วนะตอนเร็กซ์แฮมมันยิงบ้าตีเสมอผมจำไม่ได้แล้วลืมไปแล้วนะครับผมมันยิงอ่ะที่มันยิงนะครับผมเลสลี่โอโกชุกูอ่ะนะครับผม ก็ลงมาคือมันเป็นจังหวะเตะมุมนะ น่าจะใช่นะจังหวะเตะมุมแล้วก็เปิดเข้ามานะครับผมแล้วก็ ยิงเข้าไปนะครับผม อ๋อน่าจะอ๋อโอเคผมสับสนนิดนึง จังหวะที่ได้ประตูอ๋อเดี๋ยวนะ คือ มันเป็นจังหวะที่ น่าจะเป็นสเตอร์ลิงอะลากไปแล้วก็ ลากไปแล้ว เรียกฟาวล์ได้คือแบบ จังหวะมันประมาณว่าแบบ ดันเซลดูฟรีมั้ง คือ ราฮีมสเตอร์ลิงลากหนีไปแล้วแล้วก็แบบไป คล้ายๆแบบไปสกัดอะไรเงี้ยแล้วล้ม แล้วบอลมันหลุดออกหลังไปตามจริงผมเข้าใจนึกว่าจุด น่าจะเป็นลูกเตะมุมใช่ไหมแต่กลายเป็นว่าผู้ตัดสินให้ฟาวล์ลูกนี้อันนี้ฟาวล์จริงนะครับผมแล้วก็เป็นโคพาลเมอร์เปิดเข้ามานะผมแล้วก็ เลสลี่โอโกชุกูนะครับผมเก็บตกได้จากการโหม่งสกัดของนักเตะอินเตอร์หรือเชลซีคือมุ่งแย่งโหม่งกันอ่ะแล้วก็ วอลเล่ด้วยขวาเข้าไปนะครับผมนะสำหรับเลสลี่โอโกชุกูนะครับยิงเข้าไป ก็ไม่ได้ยิงดีมากนะแต่ว่าก็ยานซอมเมอร์ปัดไม่อยู่ไงคือบอลมันมาแล้วไงบอลมันเร็ว นะผมมันก็ยิงเข้าไปลูกนี้ครับ ทำให้เชลซีตีเสมอได้ นาทีประมาณสัก 89 90 ประมาณนี้ครับผมที่ท้ายเกมอ่ะ แล้วก็แทบจะไม่ทดเลยมั้งนะครับผมก็เลยยิงเข้าไปครับลูกนี้ก็ เสมอกับอินเตอร์ไป1-1นะครับผมก็ อย่างที่บอกครับโดยรวมคือครึ่งหลังโอเคดีขึ้นจากครึ่งแรกแต่ครึ่งหลังไอ้ครึ่งแรกเนี่ยมันแบบ มันเหมือนกับว่าเชลซี รับมือกับการ transition ไม่ดีเท่าที่ควรในการ รับและโต้ของอินเตอร์ คืออินเตอร์ขึ้นมาตรงกลางเนี่ยพอผ่านได้บาเรล่าลากขึ้นได้อะไรเงี้ยมันดูเหมือนอันตรายมากสำหรับอินเตอร์ครับส่วนเชลซีมันเบรกไม่ได้ คือเป็นข้อที่แบบผมว่าอยากให้มาเรสกา ใส่ใจตรงนี้นิดนึงอะไรเงี้ยแบบ แต่คือถ้าจะป้องกันอย่างแรกก็อ่ะเอาฝั่งตัวเองก่อนแล้วกันก็คือการจ่ายบอลการรับบอลการอะไรต่างๆที่แบบส่งบอลแม่นยำทำอะไรเข้าใจกันง่ายๆโดยไม่ต้องทำให้คู่แข่งตัดเกมได้หรือไม่ต้องทำให้คู่แข่งแบบ เขารับมือกับเราแล้วก็ตัดหาจังหวะที่แบบตัดเกมเราได้อะไรเงี้ยนะครับผมนะแต่คือ ถ้า ดูโดยรวมแบบเนี้ยผมว่าคู่แข่งอ่ะน่าจะแบบ คงเห็นปัญหาเชลซีที่แบบเอ้ยรับมือกับการ transition บอลเร็วไม่ได้เว้ย การแบบ รับแล้วโต้อะตัดบอลตรงกลางได้แล้วโต้หลุดทุกทีหลุดแบบคล้ายๆแบบเกมรับเชลซีจะ รับมือไม่ค่อยได้แล้วก็ จะรับกันหลวมๆด้วยซ้ำมันทำให้คู่ต่อสู้ได้โอกาสยิงเหน่งๆบ้างอะไรบ้างแต่ว่า ครึ่งหลังเนี่ย พยายามคุมแหละและอินเตอร์ก็เปลี่ยนตัวสำรองลงอะไรลงอย่างเงี้ยนะครับผมก็เลย อาจจะทำให้ดูแบบดูคุมเกมได้อะไรได้อะไรแบบนี้นะครับผมนะก็สลับในครึ่งหลังครับ คือครึ่งแรกเนี่ยมันจะอีกแบบนึงใช่ไหมมันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับก็ แต่ครึ่งแรกเนี่ยมันดูแบบ บุกเยอะกว่าครึ่งหลัง ครึ่งหลังนะดูดีตรงที่ว่าการเข้าทำอะไรต่างๆพอส่งโคพาลเมอร์ลงมามันแบบมันมีจังหวะหวือหวามันมีเอ็นคุนคูมีแจ็คสันอะไรเข้ามาใช่ไหมมันดูแบบอันตราย แต่ครึ่งแรกก็ดูไม่ค่อยอันตราย นะครับแต่ว่าตรงกลางไม่ค่อยโดนโต้แต่ครึ่งหลังเนี่ย พออินเตอร์แกะ press ได้ สวนกลับขึ้นมามักจะมีจังหวะอันตรายอยู่เสมอครึ่งหลังนะผมคือตรงเนี้ย แดนกลางอย่างไกเซโดกับเอนโซยืนกันแบบ มันทำให้แบบ การรับมืออะไรเงี้ยมันดูค่อนข้างที่จะหลวมไปหน่อยแล้วไกเซโดมันแบบคนเดียวแล้วแบบจะ เป็นคนที่คอยตัดเกมทำลายจังหวะคู่แข่งมันก็ไม่ได้ใช่ไหมนะครับผมก็เลย ทำให้เกมเนี่ย เชลซีมันแบบเจอปัญหาอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแต่ว่าโดยรวมอ่ะ ผมก็ยังมองว่าเกมกับมาดริดดีกว่าเกมนี้ดู drop ลงไปเลยเอ็นกุนคูยัง drop เลยนะครับวันเนี้ย ยิงไม่เข้ามีอยู่ลูกนึงที่ยิงไม่เข้านะแล้วก็อีกลูกนึงที่ได้ลุ้นตามภาพเนี่ยครับ จักรยานอากาศ เช็ดเสาด้วยนะชิดเสาด้วยนะแต่ว่ายานซอมเมอร์ปฏิกิริยาดีมากครับเซฟไว้ได้ นะครับผมลูกยิงจักรยานอากาศของเอ็นคุนคูครับในครึ่งหลัง นะครับผมก็อ่ะ คือเสมอไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับผมแต่ว่าอย่างที่บอกครับผมบอกโปรแกรมไปตะกี้ คืออย่างน้อยเนี่ยพอเล่นไปสัก 3-4 เกมใช่ไหมมันจะมีเบรกทีมชาติเข้ามาอีก2อาทิตย์ ไปจูนกันซะผมอยากให้ติดหลังเบรกทีมชาติ ติดเครื่องอะ ไปว่ากัน เนโต้มาแล้วใช่ไหม ผมว่าดีลสุดท้ายน่าจะเป็นกองหน้าไม่รู้ใครแหละได้โอโมโรเดียนมายังก็แล้วแต่น่าจะมีสักคนหนึ่งกองหน้า เห็นมี X แฟนบอลทวิตนะครับผม XX นะครับผมที่เชลซีแฟนเชลซีก็พูดว่าเหมือนว่าในสนามอ่ะตะโกน X บารี่บอกว่าเฮ้ยมึงไปเซ็นโอซิมเฮนมาอะไรแบบนี้นะครับผมคือดีลโอซิมเฮนผมพูดตรงๆตามตรงนะครับ มันอยู่ที่ว่า เราจะ เจรจาแบบมีโอกาสพลิกแพงอะไรได้ไหมอะไรอย่างนี้เพราะว่านาโปลีผมเชื่อเลยว่าไอ้ตัวโอซิมเฮนน่ะมันก็อยากย้ายแหละแต่ทีเนี้ยผมว่าไอ้สิ่งต่างๆที่มันออกมาเนี่ยผมว่าเป็นเอเย่นเว้ย ประมาณว่าแบบเฮ้ยเชลซีมันจะลดค่าเหนื่อยไม่ได้นะเว้ย จ่ายค่าตัวมาถ้ายืมเฉยๆเนี่ยกูไม่ได้เปอร์เซ็นต์ไม่ได้ตังค์นะเว้ยอะไรเงี้ยได้ตังค์น้อยอะไรประมาณนี้ คือนาโปลีมันอยากปล่อยอยู่แล้วเพราะว่าตัวนักเตะอยากย้าย ตัวประธานสโมสรหรือผอ.กีฬาของนาโปลีไม่รู้เหมือนกันว่าใครสัมภาษณ์นะเขาบอกว่า โอซิมเฮนอยากย้าย แต่ก็อยากได้คุณลูคาคูแหละตัวนาโปลีผมรู้แล้วเขาอยากได้ลูคาคูอยู่แล้วครับไปให้คอนเต้ แต่มันติดตรงเนี้ย มันเลยทำให้ทีมตายอยู่อย่างพวกอาร์เซนอลแล้วก็เปเชเนี่ยคือมีอยู่แล้วตายอยู่อย่างอาร์เซนอล เข้ามาร่วมวง มีข่าวครับ นะ ก็ว่ากันไปลุ้นยันท้ายตลาดแหละผมว่าดีลโอซิมเฮนช่วงนี้ผมว่ายังไม่มีอะไรเท่าไหร่แต่ดีลโอซิมเฮนอ่ะ น่าจะท้ายตลาดเลย นะครับผมนะก็ติดตามดูกันต่อไปนะครับผมก็อ่ะเดี๋ยวไปดูรายชื่อนะเพื่อเป็นการเสียเวลานะเดี๋ยวมัน จะนานมากเกินไปนะผมเพราะว่ามันเกมอุ่นเครื่องเราไม่ต้องมาวิเคราะห์จริงจังอะไรให้มันเหมือนกับเกมทางการนะครับผมโอเค ก็ตามนี้ครับซานเชสผู้สาตัวแนวรับก็กุสโตโฟฟาน่า โควิลและมาร์คโคคูเรยานะครับผมก็อินเวิร์ด กุสโตเข้ามานะครับผมลาเวียดูสบิลี่ฮอลเอนโซมาดูเอเก้มูดิกแล้วก็มาร์กิวนะครับผมขนาดวันนี้ดูสบิลี่ฮอลยังเล่นต่ำกว่ามาตรฐานเลยนะครับผมดูแบบเล่น เล่นแปลกๆไปอ่ะ นะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ ตัวผู้เล่นส่วนสำรองเนี่ยขออภัยนะตะกี้โดนไมค์ไม่รู้นะ ตัวสำรองก็อย่างที่บอกนะเดี๋ยวผมไล่อีกทีนึงแล้วก็ไปฟังย้อนนะว่าใครกันบ้างนะครับผมก็โคพาเมอร์ลงมาแทนมาดูเก้ครับเอ็นคุนคูแทนดูสบีฮอล แล้วก็ไกเซโดแทนลาเวียนะครับเวก้าแทนกุคูเรยามาแจ็คสันแทนมาร์กิลนะครับผมอาดาเลโทซินแทนลีวายโควิล บาเดชิลแทนโฟฟาน่าแล้วก็ ลาฮิมสเตอร์ลิงแทนมิไฮโลโมริกแล้วก็ปิดท้ายนะคนสุดท้ายก็คือเปลี่ยน super sub ลงมาก็อย่างอุโกชุกูนะลงมาแทนมาโลกุสโต นะครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับ รายชื่อ11ผู้เล่นตัวจริงแล้วก็ตัวสำรองที่เปลี่ยนลงมานะผมก็ ผ่านไปนะซีซั่นใหม่นะผมสำหรับปีซีซั่นนะก็ เกมอย่างเป็นทางการจะเริ่มในวันอาทิตย์นะครับผมอาทิตย์หน้านะสำหรับเชลซีรู้สึกจะ 4 ทุ่มครึ่งมั้งนะครับผมที่เชลซีจะลงเล่นนะครับเจอกับแมนซิตี้ นะครับผมนะก็ติดตามนะครับผมว่าจะเป็นยังไงเกมกับซิตี้อย่าไปอะไรมากนะครับถ้าแพ้แบบสู้ได้ผมไม่เป็นไรนะครับ ผมไม่เป็นไรเลย ผมจะไปดูไอ้เกมยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์กับทางวูฟพาเลตแล้วก็บอลมัดอะไรเงี้ยคือเกมกับเอาไม่ง่ายเอาเกมวูฟกับพาเลตแล้วกัน ขอให้เก็บแต้มอย่างน้อยสัก4คะแนนหรือเต็ม6ไปเลยก็ดีครับ เก็บแต้ม6แต้มเต็มก็จะดีมากอะไรแบบนี้ นะครับผมนะสำหรับเจอกับวูฟแล้วก็เจอพาเลตนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเบรกทีมชาติช่วงนั้นก็ไปติวให้เรียบร้อยไปทำอะไรก็ทำให้เรียบร้อยนะครับ เอาจูนกันให้ติดนะครับผมเพื่อ อยากให้เกมกับตั้งแต่บอร์นมัธเนี่ยเจอเวสต์แฮมไบรตันแล้วก็นอตติงแฮมฟอเรสต์ยิงยาวๆไปเพราะเดือนตุลาคมมันจะหนักแหละเชลซีเจอทั้งลิเวอร์พูลนิวคาสเซิลแมนยูอาร์เซนอลติดๆกันเลย แล้วบุกไปเยือนเลสเตอร์เจออาร์เซนอลวิลล่าอีก มันจะหนักนะครับผมก็ดังนั้นเนี่ยก็เลยเล็งๆไว้ timing เวลาประมาณนี้ นะครับผมก็เชื่อคือช่วงที่แบบเชลซีผมอยากให้มาเลสกาแบบ เอาจริงเอาจังหน่อย ทำให้เต็มที่แล้วก็ แล้วมาดูผลกันว่าจะเป็นยังไงนะผมก็หวังว่า เกมกับแมนซิตี้เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน ในช่วง before the match นะครับผมยังไงมีนะครับผมทุกวันศุกร์กันแหละนะครับผม ยังไงเกมนี้ก็โอเคประมาณนี้นะผมส่วน เกม คือโดยเอาง่ายๆแบบถ้าสรุปแบบปีซีซั่นทั้งหมดอะนะ มันอาจจะดู แบบทำให้เราหงุดหงิดทำให้เราแบบ ขัดใจหรืออะไรต่างๆนะแต่ว่าผมบอกนะครับ ให้เวลาเขาหน่อยแล้วกันนะครับผม ก็ในเมื่อเขาตั้งมาแล้วอ่ะเราก็ทำอะไรไม่ได้ นะครับผมก็ให้เวลาเขานิดนึงแล้วกัน อยากจะให้เชลซีเล่นแบบไหนก็ทำให้เต็มที่นะครับผมเดี๋ยวความฟิตนักเตะมันจะดีขึ้นกว่านี้แล้วก็โคพาเมอร์มาร์โคคูเรย่าแล้วก็เนโต้อะไรที่มาใหม่เงี้ย ก็คงจะอยากจะให้จูนกับเพื่อนติดเร็วๆนะครับผมเพื่อ ไม่อยากให้ทีมเจอกับฤดูกาลที่มันเลวร้ายอีกเหมือนปีที่แล้ว นะครับผมยังไงก็ฝากไว้เท่านี้ยังไงก่อนจากไปนะก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Heart of Blue ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นการแจ้งกับผมสำหรับช่องเชลซีช่องเล็กๆช่องนี้สำหรับวันนี้ในช่วง AfterTheMatch เกมปรีซีซั่นเกมสุดท้ายนะที่เชลซีเปิดบ้านเสมอกับอินเตอร์มิลานไป1-1ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ